มาเลยเลย
เอากลับมาเลยนะ
มา
พอเปิดเปิดทำไมมันยิ้มแป้นเลยตอนโฆษณา
อืม
เขานิ่ง
เอฟ ซี นะก็จะเดินทางกลับนะคะ
นี่ถ่ายแล้วของพ่อถ่ายแล้วขนาดของแม่เขา
เออ มือเต็มครับผม อยากถ่ายมากเลยครับผม
จะถ่ายให้หน่อย
อ่ะอันนู้นนึกนึกเข้าไปเข้าเข้าไปอีกเข้าไปอีกมันจะได้เข้าเฟรมลูก โอเคเข้าไปอีกครับผม
เข้ามา
อ่ะดูกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ้าแม่เขาบอกพื้นที่มันเต็มแม่
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้แล้ว
ได้เครื่องนี้ดูอีกเครื่องนี้ได้อยู่
เออเออเออ
หนึ่งสองสาม
เร็วๆนะจ๊ะหนู
หนึ่งสองสาม
โอเคมองกล้องด้วยนะเห็นไหมคะยิ้ม
เอ๊ะ เขามองกล้องด้วย
อ่า
อ่า
ได้แล้วห้ารูป
อ่า
ปลอดภัยครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
เก็บของเงินแตกเลย
ยิ้มใหญ่
ยิ้มใหญ่เลย
ทำบุญต่อนะย่าชีไม่ไปด้วยบ่
ไปหลายวัดด้วยเนี่ย ไปห้าหกเจ็ดวัดได้เนี่ย
โอ้
อืม
ตะเวนทำบุญไปอีกหลายวัดเลยนะฮะ
ครับนะล้อเบรกล้อไว้ก่อนนะ
อืม
ครับผม
ครับ
อ่ะครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ยังเห็ดตั้งเจียว
อ่าลุงป้าก็มาส่ง เอฟ ซี ขึ้นรถนะคะทุกคน เมื่อเช้าเพิ่นก็มาแก้บนเนาะกับเราด้วยนะคะ มาจากพัทยา
เก่งนะแค่ไหน
เอาหัวเข้าไปก่อนเอาหัวเข้าไปก่อนเอาขาไปนี่
เอานั่งก่อนก็ได้
ไม่เปลี่ยนนะ
ชุดเปลี่ยนอะไร เอาชุดเอาไว้ให้
สวัสดีสวัสดี
เขาก่อน
เขาขึ้นก่อน
ต้องเปิดประตู ต้องกดล็อกให้หน่อย ลองล็อกประตู
ไหนชุดชุดไหนชุดชุดนะ
ลองล็อกประตู
ล็อกประตูแล้ว ล็อกประตูแล้ว
เปิด น้องเปิดให้มาก
ล็อกประตูแล้วไม่ได้ขึ้นแล้วแต่ไม่ได้กลับแล้วมั้งเนี่ยอยู่นี่แล้วมั้งเนี่ย ข้ามใช่ไหม พอได้อยู่เนี่ย น้องน้องแก้พี่ว่ะตรงไหน ตรงหรือเปล่า ได้แล้ว
ป๊าเปิดให้
เร็วเลยเนาะ
ต้องจะทีละจุดก่อนค่ะ
มามา
นะคะ
ตัวแอนที่
ค่ะ
วาน
ข้าวผัดเราใช่ไหม
มาใหม่นะ มาใหม่นะ
ไปคำชะโนดซื้อชุด หลายชุดไปซื้อ โลตัสแล้วก็ถุงสี่ ถุงห้าเสื้อสามเสื้อเยอะ
ขายผ้าเขาขายของเป็น
หลายชุด
มาแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปลอดภัยค่ะ
ซ้ายครับ
เขายิ้มเขาคุยเขาอารมณ์ดีเขาแบบ
ปลอดภัยครับ
ไม่มีความเครียด ไปค่ะ
หน้ากระตูแล้ว
แล้วมาเที่ยวใหม่นะคะ
ก่อนตัด
ตอนนี้ ตอนนี้ป้าจะมาดูต้นคอสมอสผลงานและดู
น้ำตัดเมียเนี่ย
เออ
<laughs> ลุงช่างจะว่ายังไงไหนนี่นี่นี่มันเกะกะนะนี่เกะกะนะอืมสามีจะว่ายังไงไม่สนไม่เป็นไรตัดไปเลยตัดนี่ <laughs> เอ้ย
วันก่อนหลานตัดวันนี้เมียตัด
<laughs> นี่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาคืน
อันเมียกับหลาน
เออ เกะกะนะเกะกะ เออจัดไป อืมสามีจะว่ายังไงไม่สนละ อืมจับอืม
มีดมันเล็กจังเลย
<laughs>
แต่มันเห่า
หวง
เออ
หวงเขา
ห่วงดีนะห่วงดีนะ เกะกะ <laughs> อ่ะป้าจะพามาดูอะไรผลงาน
โอ้โห
โอ้โห ป้าบอกโอ้โหเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าชี้วัน ตรงนี้วันไม่ทั่วถึงขนาดระหว่างให้เห็นเม็ดนะเนี่ย
อืม
ยังไม่ได้กี่วันแล้วเนี่ย
สามวันครับวันนี้วันที่สาม
สามวัน
อืม
พ่อว่าเจ็ดวันพร้อมปลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ย่าชี้หวานเหมือนตัวเองเลยมาเลย
เจ็ดถึงสิบสี่วัน
หวานตรงนี้
อืม
เริ่ม
ไม่หวานตรงนี้ไม่หวานตรงนี้อยู่
ปลูกได้
ไม่สม่ำเสมอ
เออตรงนี้ก็ทำแปลงได้เนี่ย
ใช่
จ้ะ
ทยอยปลูกทยอยปลูกเลย
อืม
เนี่ยเอาดินตรงนี้ลงเลยนี่เห็นไหมมันขึ้นอย่างเงี้ย
จ้ะ
พูดถึงพูดถึงเราทำสองแปลงก็ดีนะ
คือเรา อ่าคือแปลงเพาะเนี่ยอย่างหนึ่งที่มันง่ายก็คือ
อืม
มันรักษาความชุ่มชื้นได้
อืม
เพราะมันมันไม่ไม่ไม่กว้าง
ครับ
ส่วนตรงนั้นเรายังไม่ได้วางไอ้ระบบน้ำ
อืมใช่ใช่
เข้าไปปลูกเลยนะเดี้ยง
อืม
สูญพันธุ์เลย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เนี่ยมันขึ้นแล้วเห็นไหม ตรงนี้เรารดน้ำได้มันก็ชุ่มไม่นาน
ครับ
ทำอีกแปลงเนี่ยอีกแปลงหนึ่งทำเลย
ครับ
ทำอีกแปลงหนึ่งไป
คือให้มันไปเบิ่งอันนั้นยันไฟไหม
แต่ว่าไอ้ คอสมอสเนี่ยมันมันมันตายยากอยู่นะถ้าที่เราเห็นเราย้ายไปปลูกตรงนี้มันยังไม่ตายเลย
อืมมันแข็งแรง
มันแข็งแรงมันพันธุ์เดียวกับดอกไอ้ดาวกระจายใช่ไหม
ครับ
ก็เส้นสายเดียวกันนะเนาะ
ครับ
มันดาวกระจาย
พันธุ์เดียวกัน
เนี่ยขึ้นเยอะเลย เจ็ดวันลงแปลงบอกว่าลุงภายในเจ็ดวันนะแปลงจะเสร็จหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
อย่าให้เราไปเพาะตรงนู้นเลยแค่แปลงนั้นจะเสร็จหรือเปล่า
จ้ะ อันนี้ขึ้นแล้วนะ เอฟ ซี คอสมอส
อีกสี่วัน พร้อมปลูกอีกสี่วัน
พร้อมปลูก อีกสี่วันพร้อมปลูก
อืม
อ่ะมาดูใกล้ๆนะคุณผู้ชมดูนะโอ้โห
อื อสวยมากเลย นี่ฮะ เพื่อนๆเราถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียวนะคะไม่คิดว่าจะออกเร็วมากขนาดนี้
เหมือนกับอัตราการงอกอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
นี่ขนาดแค่
อันนี้ใครเป็นคนสั่งมานะ
ใส่ดินนะ อื
อ๋อนะแอดเปรี้ยวสั่งมานะ
มถุงหนึ่งบอกว่าราคาตั้งสามพันนะ
ใครเป็นคนจ่าย
ป้าแตน
เปรี้ยวสั่งป้าแตนจ่าย
บอกว่าเอาดอกคอสมอสรู้ไหมหนูเอามากี่ถุง
เออ
มาร้อยเม็ดอะ
ป้าบอกให้เอาหนึ่งกิโล
เออหนูเอามาร้อยเม็ด
เปรี้ยวสั่งมาร้อยเม็ดโอ้ย
ร้อยเม็ด
อันนั้นยังไม่ได้เพาะเลยนั่นน่ะ
ไอ้ร้อยเม็ด
<laughs> นี่นะเอฟซีนี่นะขึ้นหมดแล้วนะ
กับต้นนั้นต้นสีเขียวนั่นนะ
เอฟ ซี โอ้ สวยมากเลยนะ เออ สวยมาก สวยมาก นี่นะ เดี๋ยวป้าบอกให้ทำอีกแปลงหนึ่งเลย นะ ต่ออีกแปลงเลยนะฮะ เนี่ย เรามีดินแล้ว นะ เดี๋ยวเราค่อยปลูกเนาะ
เปรี้ยวกับเปรี้ยวถ่ายคลิปได้เปรี้ยวมา
อืม อืมอืม
ขอทุกคน
อ่ะ วันนี้ก็ลุงช่างบอกมีโครงการใหม่ นะ พาทุกคนทำอะไรเนาะ เดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปนะคะ อืม
พูดถึงว่าเราปลูกแปลงนู้นเสร็จแล้วก็ปลูกรอบเออก็เพาะรอบใหม่ก็ดีนะ
เออ
เราจะได้มีเวลาแบบค่อยๆทำไปไง
แมน เอา เอา เอาอันนี้ก่อนเนาะ
ถ้าเราโตพร้อมกันเราก็ปลูกไม่ทัน
เอาอันนี้ก่อนเนาะ
เออ
เออ
ทยอยทยอยดีแล้วดีแล้ว
ทยอยเนาะ
ดูน้ำมันลงมาเม็ดมันก็
ถือว่าแผนของเรา
ประสบผลสำเร็จ
ไปได้ดีประสบความสำเร็จนะครับ
อ่า เออ นี่ความคิดของป้าแตนนะ เอฟ ซี ไป
ไงย่า ย่า
นี่ฮะ เอฟ ซี ทุกคนนะ ลุงช่างให้เสือพาไทบ้านไปไหนเนาะนะคะ ลุงช่างให้เสือพาไทบ้านไปไหนพี่น้อง เนี่ยค่ะ อ่ะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ